บทที่เจ็ดสิบสี่เถ้าแก่บั๊ก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาท่านพระครูเชื้อเชิญบรรดาผู้มีใบหน้าอันเปื้อนทุกข์ ไปรับประทานอาหารที่โรงครัว ตัวท่านเองกำลังขึ้นไปตอบจดหมายยังกุฏิชั้นบน เถ้าแก่เสงกับคนขับแท็กซี่ประคองชายสูงอายุร่างผอมบางเข้ามาในกุฏิ คนทั้งสามกราบท่านเจ้าของกุฏิสามครั้ง แล้วคนอาวุโสที่สุดในที่นั้นก็กล่าวขึ้นว่า หลวงพ่อครับ จำเถ้าแก่บั๊กน้องชายของผมที่ขายทองอยู่เยาวราชได้ไหมครับ หลวงพ่อเคยเล่าว่าเคยพาลูกศิษย์เข้าไปซื้อทอง ท่านพระครูนึกอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งจึงตอบว่า จำได้สิแต่อาตมา ไม่ได้พาพวกเข้าไปซื้อนะ เขาพากันไปซื้อเองอาตมายืนรออยู่หน้าร้าน และเถ้าแก่เจ้าของร้านเขานิมนต์ให้เข้าไปดื่มน้ำชาแถมถวายเงินมาสร้างโบสถ์อีก สองพัน บาท ถ้าเล่าเหตุการณ์เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนโน้น เป็นไงเดี๋ยวนี้โยมเตี่ยสบายดีหรือ ท่านหมายถึงเถ้าแก่บั๊ก ผู้ซึ่งพูดกับท่านในสมัยที่ท่านเป็นเด็กว่า วังนี้ลือเรียกอ้วว่าไอ้เจ๊กบ้า วังหน้าลือต้องเรียกอ้วว่าเตี่ย ยังจำเพลงโปรด ที่ท่านแต่งขึ้นล้อเลียนฝ่ายนั้นได้ เจ๊กบกตกน้ำตายเมียร้องไห้เสียดายเจ๊กบก โยมเตี่ยไหนครับ เถ้าแก่เสงถามงงๆ เพราะหากท่านจะหมายถึงบิดาของเขา ก็คงเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อเตี่ยของเขาได้ลาจากโลกนี้เป็นนานนับสิบปีแล้ว ก็โยมเตี่ยของอาตมาไงล่ะ โยมเตี่ยบกน่ะ อ๋อ นี่ไงครับ ผมพามากราบหลวงพ่อด้วย ท่านเจ้าของกุฏิเพ่งพิศดูบุรุษร่างผอมบางตรงหน้า จึงพบว่าเขาไม่ได้ผอมบางอย่างเดียวหากซูบซีดไร้ชีวิตชีวา ไม่ต่างไปจากซากศพ ภาพผู้ชายวัยกลางคนร่างกำยำล่ำสันที่ท่านคุ้นตาในวัยเด็ก ไม่มีหลงเหลืออยู่ในตัวบุรุษผู้นี้ โยมเตี่ยทำไมถึงผอมอย่างนี้ล่ะ ท่านทัก ทั้งไม่ต้องเรียกอ้วว่าเตี่ยก็ไล่ เรียกไอ้เจ๊กบกอย่างเริ่มก็ไล่ บุรุษร่างผอมบางพูดเสียงแหบเครือ หมอเขาบอกเป็นมะเร็งลำไส้ครับหลวงพ่อ เขาไม่รับรักษาแล้ว ผมก็เลยชวนมาหาหลวงพ่อ ยังไงยังไงก็ยังดีกว่าอยู่กรุงเทพ หมอเขาให้เวลาอีกสามเดือน ผมก็เลยเกิดความคิดว่าในช่วงสามเดือน ถ้าเขามาอยู่ที่วัด ก็อาจจะได้บุญกุศลติดตัวไปในภพหน้าไม่มากก็น้อย คนเป็นพี่ชายเล่า และโยมเตี่ยไม่คิดถึงลูกหลานหรือ ท่านเจ้าของกุฏิทดสอบภาวะทางจิตใจของคนป่วย คิดถึงก็ต้องตักใจทำยังไงหลายละทั้ง คงเราเกิดเกลี้ยวก็ต้องตาย อ้วทำงานหนักมาตลอดชีวิต เหลือเวลาอีกแค่สามเลือง ก็ขอมาอยู่กับพระ ขอยึดเอาพระ รัตนตายเป็นที่พึ่ง เวลาตายจะไหลนองตาหลัก ห่วงลูกหลังเหลียวนองตาไม่หลัก น้องชายเท่าแก่เสงว่า ดีจริง โยมเตี่ยคิดได้อย่างนี้ดีมากเลย เราต้องยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก เพราะนั่นเป็นที่พึ่งที่แท้จริง ดังพุทธวจนะที่ว่า ท่านอัญเชิญพุทธพจน์มากล่าวให้คนทั้งสามฟังดังนี้ มนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้ว ก็ถือเอาภูเขาบ้าง ป่าไม้บ้าง อารามและลุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ นั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมเลย นั่นไม่ใช่สรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั้นแล้วย่อมไม่พ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้ว เห็นอริยสัจ คือความเป็นจริงอันประเสริฐสี่ ด้วยปัญญาอันชอบ คือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้ และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐ เครื่องถึงความระงับทุกข์ นั่นแหละเป็นสรณะอันเกษม นั่นเป็นสรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั้นแล้วย่อมพ้นทุกข์ทั้งปวงได้ งังอ้วคิดถูกเลี้ยวใช่ไหมที่มาหาทั่ง อ้วสำบายเลี้ยว ไม่กลัวตายอีกต่อไปเลี้ยว เท่าแก่บกกล่าวอย่างยินดี ท่านพระครูออกแปลกใจ ที่เห็นเขาไม่ทุรนทุรายเช่นคนเป็นมะเร็งโดยทั่วๆไป จึงถามขึ้นว่า โยมเตี่ยไม่ปวดเมื่อยหรืออาตมาเห็นคนเป็นมะเร็งเขาปวดร้องโอยโอยกันแทบทั้งนั้น ปวกสี่ทาง ทางไม่จะไม่ปวก แต่อ้วไม่แสดงอาการทุลงทุลาย เพราะ ทั้งช่วยอ้ว อาตมาช่วยโยมเตี่ยอย่างไรหรือ ท่านเจ้าของกุฏิไม่เข้าใจ ช่วยสิ ทั้งช่วยอ้วมากจริงๆ อ้วถึงอยากมาตายกับทั้ง เฮียเสงลือช่วยอธิบายให้ทั้งฟังหน่อย อ้วเหนื่อย เขายั้งปากไว้ทัน ไม่เช่นนั้นคำว่าฉิบหายเลยก็ต้องเล็ดลอดออกมา ตั้งแต่พี่ชายสอนกรรมฐานให้ เขาลดละปลุสวาจาลงไปได้โขทีเดียว คืออย่างนี้ครับหลวงพ่อ เถ้าแก่เสงอธิบาย ตอนที่เขาป่วย ผมก็หมั่นไปเยี่ยมเขา ตอนนั้นเขามีอาการทุรนทุรายมากร้องโอดโอย จนถูกนางพยาบาลดุเอาบ่อยๆลูกหลานไปเยี่ยมก็ด่าจนพวกเขาไม่ไปเยี่ยม พอพวกเขาไม่ไปก็ด่าอีก ผมก็เลยค่อยๆสอนกรรมฐานให้วันละเล็กวันละน้อย เริ่มตั้งแต่ให้ฝึกกำหนดปวดหนอปวดหนอ เขาก็พยายามทำตาม พออาการปวดทุเลาลง ผมก็ให้เขาหัดกำหนด พองยุบ เรียกว่าเรียนกรรมฐานบนเตียงคนไข้เลยล่ะครับ เขาก็ทำตามและรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆลูกหลานมาเยี่ยมก็เลิกด่า เขาอยู่โรงพยาบาลสองเดือน หมอเจ้าของไข้ก็มากระซิบกับผมว่า ควรจะกลับไปอยู่บ้าน เพราะถึงอย่างไรก็ไม่หาย ไส้เน่าแล้ว ผ่าตัดก็คงไม่ได้ผล ผมก็มาถามเขาว่าสมมุติว่า เขามีชีวิตอยู่อีกสามเดือน เขาอยากจะทำอะไร เขาตอบทันทีว่าอยากไปอยู่วัดป่ามะม่วง ผมก็เลยไปขอให้นายสุขเขาพามานี่ล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ใช่อาตมาช่วยหรอก พี่ชายของโยมเตี่ยต่างหากที่ช่วย ทั้งนางและช่วย เพราะถ้าทั้งไม่สองกรรมาถังให้เฮียเสง เฮียเสงเขาก็ มาสองอัวไม่ลาย จริงละเปล่าเถ้าแก่บกพยายามยัดเยียดความดีให้กับท่านพระครู เอาละจริงก็จริงอาตมาขออนุโมทนากับโยมเตี่ยด้วย ยังไงยังไงโยมเตี่ยก็ไม่ไปอบายภูมิแล้ว ท่านเจ้าของกุฏิแสดงมุทิตาจิตต่อเขา เพื่อความแน่ใจว่าน้องชายเถ้าแก่เสง จะต้องตายในอีกสามเดือนข้างหน้าจริง ดังที่แพทย์บอกหรือไม่ ท่านจึงใช้เห็นหนอเข้าตรวจสอบ และก็ได้พบว่า บุรุษผู้นี้มีทุนเดิมอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านจะจัดการให้เถ้าแก่เสงช่วย สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยการเจริญกรรมฐาน และแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้ ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านจะเข้าผลสมาบัติ สามวันสามคืนช่วย ดีเหมือนกันเราจะได้ชดใช้กรรมที่เคยทำไว้กับแกสมัยเราเป็นเด็กเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงคิดในใจ รู้สึกยินดีที่ได้ชดใช้หนี้ ที่ทำไว้ตั้งแต่ครั้งอดีตโยมเตียอาตมาถามจริงๆเธอว่ากลัวตายหรือเปล่า ไม่กลัว ว่าไม่กลัวตาย แต่ก็ไม่อยากตาย คนเป็นมะเร็งลำไส้ตอบ แล้วถ้าสมมุติว่าโยมเตียจะมีอายุยืนต่อไปอีกห้าปีโยมเตียจะทำอะไร ว่าจะปฏิบัติกรรมถังเหมือนเฮียเสงเขาจะปฏิบัติทุกวังแล้วสมมตินะสมมติอีกว่ามีเทวดามาต่ออายุให้เตี่ยอยู่ได้อีกห้าปีเตี่ยจะเอาไหม เทวลาหน้าไหนอีจะมาต่อให้อ้วละทั้ง แต่ถ้ามีนะ อ้วก็จะให้เงินอีห้าหมื่น คิกชาเหลี่ยปีละหมื่น ถ้าอีต่อไล่สองปีก็ให้อีสองหมื่น แหม เตรียมสินบนเชียวนะโยมเตีย แต่เอาเธออาตมาจะบอกเทวดาเขาว่าไม่ให้คิดเงินให้ต่อให้ฟรี อยากรู้ไหมว่าเทวดาองค์นั้นอยู่ที่ไหน หมายลูก นี่ไงเทวดาองค์นี้ไง ท่านชี้เถ้าแก่เสียงแล้วบอก วิธีการตามที่เห็นหนอรายงาน เถ้าแก่บกดีใจเสียนัก มีความรู้สึกเหมือนโรคภัยไข้เจ็บมาลายหายไปในบัดดล เขาก้มลงกราบท่านเจ้าของกุฏิด้วยความซาบซึ้ง ตกลงโยมเถ้าแก่อยู่ที่นี่เจ็ดวันนะ อยู่เป็นเทวดาช่วยโยมเตี่ยเขาหน่อย เพราะคิดว่าส่งเถ้าแก่บกเข้าไปแล้วก็จะกลับ พี่ชายคนป่วยว่า ไม่มีปัญหาโยม ไม่มีปัญหาประเดี๋ยวเบิกของวัดไปใช้ จะต้องกลับไปให้เสียเวลาทำไม และพวกยาสีฟันแปรงสีฟัน ประเดี๋ยวจะให้ลูกศิษย์เขาจัดหามาให้ ครับอย่างนั้นก็ได้ครับ งั้นผมจะฝากนายสุขไปบอกคุณกิมง้อ เขาจะได้ไม่ห่วง เขาหมายถึงคนขับแท็กซี่ที่มาด้วย นายสุขจึงได้โอกาสกราบเรียนท่านว่า หลวงพ่อจำผมได้ไหมครับ ที่เคยมากับเถ้าแก่ครั้งที่แล้ว เดี๋ยวนี้ผมสบายแล้วครับหลวงพ่อ หนี้สินก็จัดการใช้คืนเถ้าแก่เขาหมดแล้ว รถแท็กซี่ที่ใช้ขับหาเงินทุกวันนี้ ก็เป็นของตัวผมเองไม่ต้องเช่าเขาแล้ว ผมดีใจภูมิใจที่เป็นพลเมืองดี หากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ถ้าเถ้าแก่เขาเอาผมเข้าคุกตั้งแต่ตอนนั้น ผมก็คงกลายเป็นไอ้มหาโจรไปแล้ว คุกไม่ได้ช่วยให้คนเป็นคนดีนะครับหลวงพ่อ เท่าที่ผมเคยเห็นคนดีๆไปติดคุกออกมากลายเป็นคนชั่ว แล้วคนชั่วไปติดคุกออกมายิ่งชั่วหนักเข้าไปอีก ผมว่ากิจการคุกนี่เลิกได้แล้วนะครับ สู้เอาคนชั่วมาเข้าวัดดีกว่า ยังพอจะมีโอกาสกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีได้บ้าง คนขับแท็กซี่พูดเสียยืดยาวสมกับที่มีโอกาสได้พูด ท่านพระครูชอบอกชอบใจกับข้อเสนอของเขาจึงชมว่า เออเข้าที ความคิดของโยมเข้าทีอาตมามีโอกาสได้คุยกับท่านนายก จะลองเสนอท่านดูนะ ท่านพูดยิ้มยิ้ม นี่ทานข้าวกันมาหรือยัง คุยกันจนเพลินไปรับประทานอาหารกันเสียก่อนดีกว่านะ เชิญที่โรงครัวเลย สมชายมานี่หน่อย ท่านเรียกหาศิษย์วัด พาโยมเข้าไปรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็พาไปหาที่พัก ให้พักห้องเดียวกันนะ จะได้ช่วยกันดูแลคนป่วย ให้โยมเฒ่าแก่ช่วยดูแลโยมเตีย ท่านจำต้องอธิบายให้แจ่มแจ้ง มิฉะนั้นศิษย์วัดก็จะเข้าใจว่า ตัวเขาจะต้องไปนอนกับบุรุษทั้งสองด้วย ขาดเหลืออะไร ก็บอกเด็กเขานะโยม ท่านบอกสองพี่น้อง ขอบพระคุณครับหลวงพ่อ เถ้าแก่เสงพูดพร้อมกับยกมือไหว้หนึ่งครั้ง ผมเลยถือโอกาสกราบลาหลวงพ่อนะครับ คนขับแท็กซี่กล่าวลา หากเขาอิ่มข้าวแล้วมาลาก็จะต้องรอคิวอีกนาน เจริญพรแล้วเมื่อไหร่จะมาเข้ากรรมฐานล่ะ ท่านเจ้าของกุฏิถาม ผมปฏิบัติทุกวันเลยครับ เรียนมาจากเถ้าแก่ แกบอกผมจะเปิดบ้าน เป็นสำนักปฏิบัติแล้วนะครับหลวงพ่อ เดี๋ยวคนโน้นมาให้สอน เดี๋ยวคนนี้มาให้สอน คนชื่อเสงรายงาน ดีถ้าทำอย่างนั้นได้ก็ถือว่าเป็นมหากุศลเลยทีเดียว ไม่มีอะไรจะดีไปกว่ากรรมฐานอีกแล้ว สร้างโบสถ์เจ็ดหลังก็ยังได้บุญไม่เท่าการปฏิบัติกรรมฐาน แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเสียทองอีกด้วย คนทั้งสามลุกตามนายสมชายออกไปแล้ว บรรดาผู้มีใบหน้าอันเปื้อนทุกข์ก็พากันทยอยเข้ามา เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงไม่มีเวลาขึ้นไปตอบจดหมายช่วงเพล เวลาตีสองท่านพระครูจำต้องพักการเขียนหนังสือเพราะต้องพักผ่อนหลับนอน ท่านรู้ว่าหากตรากตรำกับงานมากเกินไป สังขารร่างกายก็ทรุดโทรมเร็วกว่าปกติ แม้เครื่องจักรก็ยังต้องหยุดพัก นับประสาอะไรกับคนซึ่งมีเลือดเนื้อและชีวิต ยังไม่ทันที่ท่านจะหลับ เสียงคุ้นหูก็ดังขึ้น จะบอกยาแก้โรคมะเร็งลำไส้ให้เอาไหม มะเร็งกระเพาะมะเร็งลำไส้ใช้ยานี้ได้ ไปได้ตำรามาจากไหนท่านถามในใจ ผีบอกเสียงนั้นตอบ ผีที่ไหน ที่ไหนก็อย่ารู้เลย แต่รับรองว่าหายบอกคนไข้มาหลายรายแล้ว แล้วรายนี้หายไหม ที่มาเมื่อตอนเพลน่ะ ท่านทดสอบเสียงประหลาดว่าจะรู้จริงหรือไม่ หายพันเปอร์เซนต์ ก็ท่านจะเข้าผลสมบัติช่วยเขาไม่ใช่หรือ ถ้ากินยาแล้วไม่ต้องช่วยไม่ได้หรือ รายอื่นได้แต่รายนี้ไม่ได้ ทำไมไม่ได้ ก็ท่านลั่นวาจาไปแล้ว ถ้าไม่ทำตามนั้นท่านก็เสียสัจจะนะสิ งั้นก็บอกมา บอกแล้วต้องลุกขึ้นจดไว้นะ ไม่งั้นตอนเช้าลืมหมดไม่รู้ด้วย ต้องจดสิ อาตมาต้องจดไว้เป็นหลักฐานอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่บอกจะได้ปรับ จะให้ปรับที่ใครล่ะ ปรับตัวเองนั่นแหละ เอาละนะจะบอกละ จำให้แม่นๆนะ ยาแก้โรคมะเร็งที่ว่านี้ก็คือ ใช้กล้วยน้ำว้าดิบมาหั่นตามขวาง หั่นทั้งเปลือกนะจำได้หรือเปล่า กล้วยน้ำว้าน่ะ กล้วยอื่นไม่ได้ แล้วก็ต้องดิบๆสุกไม่ได้อีกเหมือนกัน ไม่ต้องปอกเปลือก นำมาหั่นเป็นแว่นแว่นบางๆ แล้วก็นำไปผึ่งแดดให้แห้ง จ้างร้านขายยาบดให้ละเอียด เวลาจะกินก็ใช้ชงกับน้ำร้อนเหมือนชงชา ดื่มวันละหลายๆครั้ง ยิ่งมากครั้งเท่าไรก็ยิ่งดี เอาละลุกขึ้นไปจดได้แล้วจะไปแล้วหรืออยู่คุยกันก่อนสิ เมื่อไม่มีเสียงตอบ ท่านก็ลุกขึ้นมาจด เสร็จแล้วจึงจำวัด วันรุ่งขึ้นหลังจากที่ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงพูดกับนายสมชายและนายขุนทองว่า ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ฉันจะงดรับแขกสามวัน หลวงพ่อจะไปไหนล่ะครับนายสมชายถาม จะเข้าผลสมาบัติให้เธอย้ายไปอยู่กับพระบัวเฮียวชั่วคราว แล้วก็ใส่กุญแจขังฉันไว้ข้างบน ห้ามเยี่ยมห้ามประกันจนกว่าจะครบสามวัน แล้วถ้ามีแขกมาละฮะหลานชายถาม ก็บอกไปตามนี้อย่าลืมนะ ห้ามใครขึ้นไปรบกวนเป็นอันขาดไม่ว่ากรณีใดๆแล้วถ้าเกิดไฟไหม้ละฮะหลวงลุง หลานชายเป็นห่วง แต่กลับถูกนายสมชายตำหนิติเตียน นั่นปากหรือ ที่พูดนะปากหรือ ถ้าไม่ใช่ปากแล้วจะเอาอะไรพูดล่ะ พี่นิบถามแปลก หรือว่าพี่จะเอาตูดพูดได้ นายขุนทองย้อน นี่ พอทีพอทีอย่ามาทะเลาะกันต่อหน้าต่อตาค่ะ ท่านพระครูปราม ก็เข้ามาว่าหนูก่อนนี่ฮะ หลานชายยังไม่ยอมหยุด ก็ปากเองมันดีนักนี่ พูดอะไรออกมาแต่ละทีฟังได้เสียเมื่อไหร่ นายสมชายก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน เอาละเอาละพอกันทั้งคู่นั่นแหละ ขุนทองเองไม่ต้องห่วงข้าหรอก ถ้าไฟมันจะไหม้ก็ให้มันไหม้ไป เองขนของของเองออกไปก็แล้วกัน แล้วก็ ไม่ใช่มัวแต่ขนของจนลืมขนตัวเองไปด้วยล่ะ ท่านบอกหลานชาย แต่หนูห่วงหลวงลุงนี่ฮะ ชายหนุ่มว่าเออน่าไม่ต้องห่วงข้าหรอก รับรองข้าไม่ถูกไฟครอกตายหรอกนะ ดวงข้าไม่ต้องตายด้วยไฟอ่อสมชายเธอจัดการปรุงยาให้โยมน้องชายเถ้าแก่ด้วยนะ แล้วท่านจึงบอกยาผีบอกแก่ศิษย์วัด เอาละเดี๋ยวไปจัดการตามที่สั่งก็แล้วกัน สมชายเธอเป็นคนเก็บลูกกุญแจไว้เก็บให้ดีนะ ใครขอไม่ต้องให้บอกว่าฉันสั่ง ท่านไว้ใจในสมชายมากกว่าเพราะหลานชายนั้นหากได้สินบนก็ใจอ่อนใจเปรี้ยตามนิสัยของคนที่งกมาตั้งแต่ก่อนเกิด สั่งการเสร็จท่านก็ลงมือตอบจดหมายคิดว่าตอบไปสักสองสามฉบับก่อน ลงรับแขกก็ยังดี เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงไม่เคยหายใจทิ้ง